ออกัส วชิรวิชญ์ ยอมรับแมนแมนแชทเป็นของตนเอง ขอโทษทุกฝ่าย จากประเด็นดราม่าร้อนแรงในโลกออนไลน์ เมื่อนักแสดงหนุ่มกันสมายชนกันได้ออกมาแฉพฤติกรรมของดาราชาย เผยแชทถูกทักโยงถึงแฟนเก่า จากนั้นชาวเน็ตได้มีการโยงถึงพระเอกหนุ่มออกัส วชิรวิชญ์ จนกลายเป็นประเด็นใหญ่ในช่วงที่ผ่านมา ล่าสุดพระเอกหนุ่มออกัส วชิรวิชญ์ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่าน ไอ จี Story ยอมรับแชทดังกล่าวเป็นของตนเองจริง เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อ สามถึงสี่ ปีก่อน พร้อมขอโทษทุกคนทุกฝ่าย แชทส่วนตัวที่ถูกเปิดเผยออกมาเป็นของกัสจริง เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อ สามถึงสี่ ปีที่แล้ว กัสไม่ได้คิดหน้าคิดหลังให้ดี จนส่งผลต่อความรู้สึกของเพื่อน ซึ่งกัสได้ขอโทษทันทีที่เกิดเรื่องตามแชทดังกล่าว แต่กันได้บล็อกกัสทุกช่องทาง กัสพยายามทุกช่องทางในการขอโทษเพื่อนให้เพื่อนคนที่สนิทกับกัสและกัน ช่วยขอให้หันหน้ามาคุยกันดีๆ เมื่อใจเย็นลงแต่ก็ไม่เป็นผล จากข้อความดังกล่าวที่กัสได้พูดออกไป กัสก็อยากจะขอใช้พื้นที่ตรงนี้ขอกล่าวคำขอโทษน้องผู้หญิงที่กล่าวถึงด้วยนะครับ สุดท้ายกัสขอโทษผู้ใหญ่ทุกๆท่าน ขอโทษต้นสังกัดรวมถึงเพื่อนร่วมงานที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้ ขอโทษแฟนคลับทุกคนนะครับ ที่ทำให้ผิดหวังในคำพูดของกัส ซึ่งจากนี้กัสสัญญาว่าจะระวังคำพูดให้มากขึ้น และจะไม่ให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก